สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะในเรื่อง การบวกนะคะแต่วันนี้เราก็จะมาเริ่มเรื่องคือการหาผลบวกโดยการ วาดรูป การหาผลบวกโดยการวาดรูปซึ่งวันนี้ก็จะมีให้ทำแค่ สองหน้านะคะจะพาทำแค่สองหน้านะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ทำยังไงคะคุณครูอันดับแรกคือให้นักเรียนดูก่อนอ่านโจทย์ก่อนว่าวาดรูปและหาคำตอบก็คือมาดูข้อที่1 1.1 ดินสอสีแดง2แท่ง ก็ให้นักเรียน วาดดินสอสีแดง2แท่งนะคะ นักเรียนเขาวาดเป็นดินสอนะคะ คุณครูก็จะพยายามวาดเป็นดินสอ ปึ๊บปึ๊บฟึบดินสอสีแดง2แท่ง ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้า บางทีอาจวาดไม่สวยนะคะรวมกับดินสอสีน้ำเงินปึ๊บ คุณครูก็จะเลือก ปากกาสีน้ำเงินซึ่งนักเรียนก็วาดดินสอปุ๊บนักเรียนก็ระบายเป็นสีแดงสีน้ำเงินได้นะคะเอาดินสอวาดเนาะ รวมกับแท่งสีน้ำเงินนี่ครูก็ได้สีน้ำเงินแล้ว ก็วาดเป็นดินสอตึกตึกตึก ตึก ต้องขออภัยถ้าดินสอครูไม่สวยนะคะ ตึ๊บตึ๊บนี่เป็นดินสอนะคะนักเรียน โอเค เป็นคือสีแดง2แล้วก็สีน้ำเงิน2แล้วเราก็มานับรวมกันว่ามันได้เท่าไหร่ก็คือ2บวก2ได้เท่าไหร่ก็นับเลยค่ะ1 2 3 4คือได้4ก็เขียน4ลงไปอย่างนี้นะคะ มาดู 1.2 มีเต่าอยู่ในสระ6ตัว กับ บนบกอีก3ตัวแล้วก็วาดก่อนเลย เป็นสระน้ำ เต่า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  เต่ามันมีสี่ขาโอ้ยตาย เต่าคุณครู1ตัวละ ตึ๊ด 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 โอ้ยเนาะ เดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะ นี่ เต่าตัวนี้สวย ต้องรออีกสักพัก เดี๋ยวจะซื้อ ปากกาที่มันเขียนดีกว่านี้อันนี้คุณครูเขียนในคอมนะคะ ฟึบฟึบ3ตัวและ อีก3ตัวฟึบ ให้วาดรูปนะคะให้วาดรูป วาดไม่เป็นค่ะคุณครูนักเรียนดูคุณครูนะคะคุณครูก็วาดไม่เป็นนะคะพยายามวาดก็พยายามให้ดูออกที่สุดนะคะว่าเป็นเต่านะคะ ได้กี่ตัวละ1 2 3 4 5อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย ยากเสียเหลือเกินวาดเต่าเนี่ย ถ้าเป็นวาดใส่ปากกาดินสอนี่ก็จะง่ายกว่านี้อยู่นะคะอยู่ในสระมี6ตัว1 2 3 4 5 6 6แล้วก็อยู่บนบกอีก3อันนี้อยู่บนบกนะคะ ปึ๊บ2 1ตัว ตัวที่2 2ตัว ปึ๊บตัวที่3นี่3ตัว แล้วก็บอกว่าเขาบอกว่า6บวก3ได้เท่าไหร่นับค่ะนับค่ะ1 2 3 4 5 6 6และ พอนับข้างนอก6ละ7 8 9 9เลข9ฟึบนี่ <coughs> แล้วก็มาดูที่ 1.3 1.3 อันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำเองนะคะ 1.3 ก็คือดอกไม้ตอนแรกแม่ซื้อดอกไม้มา7ดอกแล้วก็ซื้อเพิ่มอีก1ดอกนะคะก็ดอกไม้นักเรียนจะเอาแบบไหนก็ได้นะวาดตามที่นักเรียนวาดได้นะให้คล้ายๆให้ดูออกนะคะไม่ต้องเอาสวยมากนะคะนี่เห็นไหมคุณครูก็ไม่สวยเลยนะคะ เอามาต่อที่หน้า51 51เขาบอกว่าวาดรูปเติมคำตอบ ซึ่ง4บวก3อันนี้ก็คือนักเรียนจะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ คุณครูก็จะเบสิกเลยอันดับแรกคุณครูก็จะวาดรูปหัวใจสีน้ำเงิน4รูป1 2 3 4ปึ๊บ แล้วคุณครูก็จะมา วาดรูปหัวใจ อีก3ดวง1 2 3นี่แล้วก็ให้นับรวมกันว่าได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 7นี่นะคะ คือนักเรียนก็จะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะแค่ให้มันได้จำนวนนี้2บวก7นักเรียนก็จะวาดรูปอะไรก็ได้ที่เป็น2คุณครูเอาภาพที่มันง่ายๆแล้วกันวงกลม1 2ลูกโป่งดีกว่า นี่ลูกโป่งมีอยู่2แล้วก็ทำอีก7ลูก1 2 3 4 5 6 7ฟึบฟึบลูกโป่งนะคะนักเรียนลูกโป่งนะ นี่ ลูก มีอยู่1 2 3 4 5 6 7เขาก็บอกว่า2บวก7ได้เท่าไหร่ก็คือนับรวมกันค่ะว่าได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็ได้9ฟึบ โอ้ยเนาะ เลข9คุณครูนะคะ ก็จะเป็น9ส่วน6บวก4ก็ให้นักเรียนคิดจินตนาการเองว่านักเรียนจะเอาภาพอะไรนะคะที่สามารถวาดได้นะคะก็ลงมือได้เลยก็อันเป็นเสร็จเรียบร้อยกับสัปดาห์นี้นะคะสำหรับการสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์การวาดรูปเติม คำตอบแบบนี้นะคะโอเคอาทิตย์หน้าก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ